ตอนที่ 3 การเผชิญหน้ากลางเมือง และคำเยาะเย้ยที่ทำลายความเชื่อ ตาตามล่านุ่น ผีสิง จนพบเธอที่ใจกลางเมือง เธอกำลังพูดจาและหัวเราะอย่างไม่ยี่หระกับกลุ่มคนแปลกหน้าอย่างจงใจสร้างความอับอาย ตาพุ่งเข้าไปหาเธออย่างรวดเร็ว คว้าแขนของเธอไว้แน่นด้วยความโกรธ นุ่น พอได้แล้ว เธอทำอะไรอยู่เนี่ย นุ่น ผีสิงสะบัดแขนออก แล้วหันมาเผชิญหน้ากับตา ใบหน้าของเธอเปื้อนรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยชัยชนะและเย้ยหยัน ต้าพยายามใช้ความทรงจำร่วมกระตุ้นนุ่นตัวจริงที่ซ่อนอยู่ จำได้ไหมนุ่น แผนที่เราจะเรียนต่อด้วยกัน เราจะเช่าห้องเล็กๆที่กรุงเทพ แผน เธอคิดว่าฉันจริงจังกับแผนเหล่านั้นหรือไง นุ่น ผีสิง หัวเราะหนักกว่าเดิม เธอคิดว่าเธอรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับฉันแล้วหรือไง เธอโน้มตัวกระซิบข้างหูต้า ด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างน่าขนลุก เสียงนั้นเยียบเย็นและเต็มไปด้วยอำนาจของนางตานี เธอคิดว่าฉันใสซื่อมากใช่ไหมต้า เธอรู้ไหมว่าฉันเคยขโมยข้อสอบสำคัญของเพื่อนสมัยม.ต้น เพื่อให้ตัวเองได้คะแนนดีที่สุด และใช้มันแบล็กเมลเพื่อน เพื่อให้มันเงียบเรื่องที่ฉันโกหกเธอมาตลอด คำพูดนั้นทำลายหัวใจของต้า เขาผงะถอยหลังด้วยความเจ็บปวด ไม่จริง นุ่นไม่ทำแบบนั้น ไม่ทำเหรอ นุ่น ผีสิง ยิ้มอย่างเหยียดหยาม ฉันรู้ความจริงของเธอทั้งหมดเลยนะ ต้า เธอรู้ไหมว่าเหตุผลที่ฉันอยากไปป่ากล้วยคืนนั้น ไม่ใช่เพราะความรักที่บริสุทธิ์ แต่เป็นเพราะฉันต้องการทำลายความคาดหวังของทุกคนที่คิดว่าฉันเป็นคนดี ขณะที่เธอกำลังเยาะเย้ย จู่ๆใบหน้าของนุ่นก็บิดเบี้ยว ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความเจ็บปวดสุดขีด อาการนี้เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังดิ้นรนจากภายใน ริมฝีปากของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ก่อนที่นุ่นผีสิงจะกลับมาควบคุมได้ทันที พร้อมกับรอยยิ้มที่เย็นชากว่าเดิม ไม่ต้องห่วงหรอกต้า เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เน้นคำหนักแน่น ฉันอยู่สบายดี ทันใดนั้น นุ่นผีสิงก็สร้างหลักฐานปลอมทำให้ต้าถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการขโมยของ และถูกตำรวจเข้ามาสอบสวนในที่สาธารณะ ชื่อเสียงของเขากับนุ่นถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ขณะที่ต้าถูกนำตัวไป นุ่นผีสิงยืนมองอย่างสะใจ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพต้า แล้วพูดดังพอที่ต้าจะได้ยินว่า ฉันได้รูปความอับอายของเธอแล้วนะ ต้า ตอนนี้เราเหมือนกันแล้ว และเธอก็ไร้ค่าแล้ว นุ่นผีสิงก็วิ่งหนีหายไปในตรอกมืด ทิ้งให้ต้าตกอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิต ตาถูกปล่อยตัวออกมาในที่สุด แต่เขาไม่มีอะไรเหลือแล้ว ความเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของนุ่นถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เขาขับรถกลับไปที่ถนนสายเก่าที่นำไปสู่ป่ากล้วย เขาพยายามทำความเข้าใจคำพูดของผู้เฒ่าผิน และคำพูดของนุ่นผีสิง เขาหยิบกิ๊บติดผมลายผีเสื้อขึ้นมาดูด้วยความสิ้นหวัง เขาพลันนึกขึ้นได้ว่า นุ่นผีสิง เคยเล่าว่า เธอทิ้งสิ่งของที่เธอไม่ต้องการ และทำผิดพลาดไว้ที่ป่ากล้วยแห่งนั้นเมื่อนานมาแล้ว สิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์ของความผิดพลาดที่เธอไม่กล้าเปิดเผย ต้าตระหนักว่า นุ่นผีสิงกำลังล่อให้เขาตามไปพบความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนุ่น ซึ่งอาจเป็นหลักฐานที่แสดงถึงการกระทำอันน่าอับอายในอดีต หรืออาจเป็นสิ่งของที่เธอใช้แบล็กเมลเพื่อน นั่นคือจุดที่นางตานีใช้เป็นที่เก็บวิญญาณนุ่นตัวจริง และเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยเธอ ตอนจบ การไถ่ถอนด้วยความจริง ต้าขับรถมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ป่ากล้วยร้างในยามค่ำคืนอีกครั้ง บรรยากาศเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยพลังงานอันมืดมน กลิ่นหลำคมคละคลุ้งจนแสบจมูก ตากำกิ๊บติดผมลายผีเสื้อไว้แน่นในมือ มันคือหมายเตือนใจสุดท้ายถึงความรักที่เขามีต่อนุ่นคนเดิม เขาเดินลึกเข้าไปยังจุดที่เกิดเหตุ นุ่นผีสิง ยืนรออยู่ใต้กอกลวยที่ทึบทึ่น ดวงตาของเธอ เปล่งประตอยสีเขียวเรืองรอง มาแล้วเหรอต้า นุ่นผีสิง พูดด้วยเสียงแหบแห้งเครือเย็นเยือก ต้าเดินสำรวจรอบๆ จนพบกับกล่องเหล็กเล็ก ๆ ที่ถูกซ่อนไว้ใต้โคนต้นกล้วยผุพัง ภายในมีแผ่นกระดาษยับๆ ซึ่งคือจดหมายสำนึกผิดของนุ่นตัวจริง ที่เขียนไว้เกี่ยวกับความผิดพลาดในอดีต นี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอสินะ ตาพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ความผิดพลาดที่เธอไม่กล้าเปิดเผย นุ่นผีสิง หัวเราะอย่างเยาะเย้ย ใช่ เธอจะทำลายมันทิ้งเพื่อปกป้องเธอหรือ หรือจะปล่อยให้นางตานีพิพากษาเธอสักที ตาหยิบจดหมายขึ้นมาฉีกทิ้งเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อหน้าเธอ ไม่ใช่เพื่อทำลายหลักฐาน แต่เพื่อแสดงการให้อภัย ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อพิพากษาเธอ ตาพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว ฉันรู้ว่านุ่นทำผิดพลาดมา แต่มันไม่ได้ทำลายคุณค่าของเธอ ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และความรักที่แท้จริง คือการให้อภัย ไม่ใช่การตัดสิน เขาชูกิ๊บติดผมลายผีเสื้อขึ้น ฉันให้อภัยเธอแล้ว นุ่น ฉันรักเธอในสิ่งที่เธอเป็น และสิ่งที่เธอจะเติบโตไป ไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยทำผิดพลาด ทันใดนั้น ร่างกายของนุ่นผีสิงก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง วิญญาณของนางตานีกรีดร้องด้วยความโกรธแค้นต่อความเมตตาที่นางไม่เข้าใจ หยุดนะ ความผิดต้องได้รับการชดใช้ เสียงของนางตานีแทรกซ้อนออกมาจากร่างนุ่น ตาก้าวเข้าไปสวมกอดร่างของนุ่นอย่างแน่นหนา เขาไม่ได้กลัว ปล่อยเธอไปเธอบุงหงา ต้ากระซิบ ความแค้นของเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่ความเมตตาของฉันสามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณได้ รวมทั้งดวงวิญญาณของเธอเองด้วย วินาทีนั้นเอง ร่างของนุ่นผีสิงทรุดตัวลงอย่างแรง พร้อมกับเงาสีเขียวจางๆ ที่พุ่งออกมาจากร่างของเธอ แล้วลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ เสียงกระซิบที่แฝงด้วยความสงบดังออกมาจากเงานั้น ขอบใจที่ปลดปล่อยความอับอายของฉัน ก่อนที่เงาจะหายไปในความมืด นุ่นตัวจริงกลับคืนมา นุ่นฟื้นตัวขึ้นมาในอ้อมแขนของต้า เธอยังคงสับสนและอ่อนแอ แต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรักและความสำนึกผิด ต้ามอบกิ๊บติดผมลายผีเสื้อคืนให้เธอ นุ่นรับมันไว้ในมือด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น สัญลักษณ์ของเธอที่ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะโบยบินอีกครั้ง นุ่นกลับมา แต่ชื่อเสียงของเธอถูกทำลายไปแล้วจริงๆ เธอต้องเผชิญหน้ากับสายตาของผู้คนที่พิพากษา แต่ต้าไม่ได้ปล่อยมือ เขาช่วยเธอเผชิญหน้ากับความจริง นุ่นยอมรับกับทุกคนถึงความผิดพลาดในอดีต ที่เธอไม่กล้าบอกใครมาก่อน ต้าและนุ่นไม่ได้จบลงด้วยชีวิตวัยรุ่นที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาต้องใช้เวลาหลายปีในการไถ่ถอนความผิด และสร้างชีวิตใหม่ แต่พวกเขาเติบโตขึ้น ความผิดพลาดในป่ากล้วยนั้นไม่ได้ทำลายพวกเขา แต่มันสอนให้พวกเขารู้ว่า ความรักที่แท้จริง คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และการให้อภัย คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการปลดปล่อยตนเอง